ดีใจมากครับก็ปีนี้เป็นปีที่ 4 ของผมแล้วก็เราก็รู้สึกว่าเราพัฒนาฝีมือได้ดีมากๆแล้วไม่ว่าจะเป็นทั้งทางทีมแล้วก็ทั้งตัวผมเองผมก็รู้สึกดีใจมากที่สร้างผลงานในปีนี้ให้ติดอันดับ1 ใน 10 ได้ ในแชมเปี้ยนชิพก็รู้สึกดีใจมากๆครับแล้วก็ในปีหน้าก็จะเป็นปีที่ 5สำหรับผมในปี 2023 ก็จะทำการแข่งขันอีก 1 ปีครับก็จะพยายามสู้แล้วก็จะพยายามทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดครับที่ตั้งเป้าไว้อยากจะ ติด1 ใน 5 ของแชมเปี้ยนชิพครับ ก็อย่างแรกเลยก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่เราสามารถไม่ว่าจะปลดล็อกในอันดับที่ 1 แล้วก็คว้า pole position ใน home race ถึงแม้ว่าในการแข่งขันบ้านเราก็จะไม่จบการแข่งขัน แต่ก็เป็นปีที่ดีมากก็รู้สึกดีใจมากครับก็ตอนที่ก่อนจะกลับมาทีมงานก็บอกว่าไม่ต้อง training เลยนะไม่ต้องทำอะไรเลยก็คือปล่อยว่างไปเลยเดือนหนึ่งคืออยู่บ้านผ่อนคลายตัวเองไปเลยแล้วก็หลังจากนั้นค่อยเริ่มออกกำลังกายแล้วก็เริ่มหาจุดบกพร่องที่เรามีปัญหาของในปีนี้พยายามไปดูวิดีโอเก่าที่เราอาจจะมีจุดพลาดในหลายๆจุดเราก็พยายามเก็บตรงนั้นแล้วก็เอาไปแก้ไขในปีหน้าครับ อยากจะพูดกับพี่น้องแฟนๆชาวไทยนะครับก็อยากจะขอบคุณมากๆที่คอย support ผมแล้วก็คอยส่งกำลังใจมาเชียร์ผมครับก็รู้สึกดีใจมากๆที่พี่น้องแฟนๆชาวไทยคอย support ผมมาตลอดในหลายๆปีที่ทำงานแข่งขันมาครับก็อยากจะบอกพี่น้องแฟนๆทุกๆคนนะครับที่มารับผมในวันนี้ผมก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยก็วันนี้มากันเยอะมากๆก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็อยากจะขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆที่ support แล้วก็เป็นกำลังใจเชียร์ผมแล้วก็คอยให้กำลังใจเชียร์ผมตลอดไม่ว่าผมจะมีพลาดล้มบ้างเจ็บบ้างแต่ก็ทุกคนก็คอยให้กำลังใจผมตลอด ก็ในปีหน้าผมก็จะทำงานออกมาอย่างเต็มที่ครับก็อยากให้พี่น้องแฟนๆชาวไทยก็ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจเชียร์ผมต่อครับ